สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ตุลก็สามารถรับชมได้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวตุลจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก Open Heart เปิดใจ เปิดใจยอมรับความรัก Hopeless ความรู้สึกสิ้นหวัง Abandon การรู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลังเดินจากไปอย่างเย็นชา ความหลงไหล การเสพติด ความยึดติด ความปรารถนา ความเจ็บปวด และความต้องการ ใต้สำรับ Silence ความเงียบ ในตอนนี้สถานการณ์ของชาวตุลอาจจะกำลังรู้สึกสิ้นหวังกับความสัมพันธ์ เงียบใส่กัน นิ่งใส่กัน ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่พลังงานความรักความสัมพันธ์ ถึงจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง แต่กลับมีความหมกมุ่น มีความปรารถนา มีความปรารถนากับความรักที่ตัวเองมองว่าไม่มีหวังแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แบบนั้น เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวตุลจะเป็นไปในทิศทางใด โอเค ใบแรก The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ไพ่เกี่ยวกับ commitment ที่ชัดเจน คนที่มีความซื่อสัตย์ ไม่วอกแวก ไม่นอกลู่ไม่นอกทาง เขาเป็นคนที่มีสติปัญญา มีเชาวน์ปัญญา มีปรีชาชาญ เป็นคนเก่งค่ะนะคะ เป็นคนเก่ง แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ย จริงๆ เป็น commitment ที่ชัดเจนนะคะ คุณทั้งคู่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็จงรักภักดีต่อกันและกัน ไพ่พระสังฆราช 8ถ้วย การ move on การเดินหันหลังจากมา นี่ไงคะ เชื่อมโยงกับไพ่ที่กำลังสื่อสารเลยว่า อีกฝ่ายเขาคิดว่าคุณกำลังทอดทิ้งเขาไว้กลางทางหรือเปล่านะคะ Knight of Wands การ take action คนที่อยากจะมาหาคุณ คนที่อยากจะทำให้ถูกต้อง 2เหรียญ การวนกลับ มีเกณฑ์นะคะว่าคนที่คุณรู้สึกหมดหวังกับเขา คนคนนี้เนี่ยเขายังรักคุณมั่นคง 7ถ้วยที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของเขา เป็น choice เป็น option นะคะ ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ที่หนักแน่น คุณอาจจะเคยเดินหันหลังจากกันไป แล้วก็วนกลับวนกลับกันแบบนี้นะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ King of Cup เขารักคุณ คุณเป็นสุดที่รักของเขาค่ะนะคะ จริงๆแล้วชาวตุลคุณได้ความรักมาแล้วนะ ด้วยพื้นฐานเลยนะคะ ที่เป็นไพ่เกี่ยวกับ commitment ที่ชัดเจน แล้วก็ King of Cup ที่ออกมา คนคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงความคิดหลังจากที่คุณเดินหันหลังออกจากเขาไป หากคุณใช้ความเงียบในตอนนี้ มันทำให้เขาได้ตระหนักรู้ถึงบางสิ่งบางอย่าง สิ่งสำคัญที่ขาดหายไป Strength ค่ะ ตอนนี้ชาวตุลกลับมาอยู่ในจุดที่ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณรู้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้วว่า ต่อให้คุณจะไม่มีความสัมพันธ์ ต่อให้คุณจะไม่ต้องมีความรัก แต่คุณก็สามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ คุณไม่ยอมเป็นคนที่ไม่มีสถานะในเมื่อคุณสามารถเป็นแฟนที่น่ารักน่าภูมิใจของใครสักคนได้ มาอยู่ในจุดที่ชาวตุลกลับมาทุ่มเทพลังงานที่ตัวเอง 100% The Magician สถานการณ์นี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนรักของคุณนั้นเขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว มีสติปัญญามาก เป็นคนที่ทำงานได้หลายอย่าง แล้วก็มีวาทศิลป์ดี นะคะ พูดจาโน้มน้าวใจคนได้นะ ไพ่ในตอนนี้มีชาวสิงห์กับพฤษภออกมา The Star ไพ่ของชาวกุมลัคนาราศีกุม คนรักของคุณเขามองคุณดีมากๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่โดดเด่น คุณเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเองเยอะมากๆ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณงามทั้งภายในและภายนอก The Tower สิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เรามาเปิดไพ่ขยายความกันนะคะ The Hierophant อยากบอกอะไร Hierophant เด็กถือถ้วยคำขอโทษ และ Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกัน ในตอนนี้มีการเงียบกันไปจริงๆ ชาวตุล คุณกับคนที่รักเงียบกันไป แต่ต่างคนต่างเงียบแล้วไม่มีการนอกลู่นอกทางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถึงจะเงียบกันไป คุณอาจจะเงียบเพื่อศึกษาหาความรู้ คนรักของคุณเขาก็อาจจะเงียบไปเพื่อศึกษาหาความรู้เช่นกัน พัฒนาศักยภาพ นะคะ แล้วก็ส่องคุณหนักมากเลยด้วยนะ ส่องเงียบๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เขากับคุณเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัว คุณเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ต่างคนอาจจะเป็น introvert ทั้งคู่นะคะ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่หัวโบราณสักนิดหนึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรนะคะ อาจจะสื่อสารกันอยู่ละสองคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คนที่ชอบเรียกร้องความสนใจอะไร ไพ่ Death ค่ะ ไพ่ของชาวพิจิก ไพ่ Death ออกมาต่อกับ Hermit และ Hierophant เด็กถือถ้วย สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าจะจบกันไปแบบไม่มีความหวัง แต่ไพ่ Death เนี่ย ก็เป็นไพ่ที่สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ มีไพ่การตามง้อขึ้นมา คนที่อยากจะง้อคุณ คนที่ในตอนนี้คุณอาจจะไม่อยากจะดิวด้วย ไม่อยากต่อรอง ยังไม่อยากเจรจา นะคะ ไพ่ในตอนนี้เหมือนกับทุกอย่างกำลัง เคลียร์ เหมือนกับการล้างพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยไพ่ Death อะนะคะคุณอาจจะจบกับเขาไปแบบกระทันหัน จนคนรักของคุณรู้สึกว่าคุณเทเขาอะทิ้งเขาไว้กลางทางแบบนั้นเลย เพราะไพ่ออกมาต่อนี่เป็นไพ่แปดถ้วย การ move on การหันหลังออกจากมา 8ถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ8ถ้วย10เหรียญเขายังรักคุณมั่นคง ความรู้สึกที่สิ้นหวังเนี่ย hopeless เนี่ยนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกของคนรักชาวตุลก็ได้นะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาหมดหวังแล้ว เขาไม่รู้จะทำยังไง แบบนั้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่เขาต้องการให้คุณเปิดใจให้เขา นะคะ ในตอนนี้มีความปรารถนาปนเปกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น มีทั้งความต้องการ ความปรารถนา ความหมกมุ่น ความหลงไหล การยึดติด ความรู้สึกสูญเสียถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง คุณหันหลังให้เขามาอย่างเย็นชาเลย นะชาวตุลแต่คนรักของคุณเขายังรักคุณหมดใจค่ะ แล้วก็ยังมั่นคง10เหรียญนะคะ3เหรียญ เขาเตรียมตัวที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะในตอนนี้มีการวางแผนการสร้างครอบครัวเนี่ย10เหรียญมาขยายกับ3เหรียญนะคะ การเตรียมตัวสร้างครอบครัววางแผนอนาคต และ Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้ได้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันกระทันหันทำให้ชาวตุลนั้นต้องละถอยออกมาหรือมีการเงียบใส่กันในตอนนี้น่ะ แต่ The Wheel of Fortune นั้นคือกงล้อที่หมุนเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ ชาวตุลคุณอาจจะได้สร้างครอบครัว ได้มีครอบครัวที่มั่นคงสร้างความรัก ไปกับคนที่คุณเคยเดินหันหลังให้ หรือคนที่เคยเลิกลากันมาก่อนนะ อัศวินไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะ อัศวินไม้เท้า5ดาบ ความขัดแย้ง7เหรียญ การรอคอย และ The Lover ไพ่ของชาวมิถุน ในตอนนี้คุณอาจจะมีประเด็นที่เงียบกันด้วยสาเหตุที่พูดกันไม่เข้าใจ หรืออาจจะมีการถกเถียงกันในบางเรื่องแล้วยังไม่ได้เคลียร์ประเด็นเหล่านั้นนะคะ ประเด็นนั้นที่ต้องเคลียร์กัน เขายังรอคอยคุณอยู่นะคะ ถึงคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากเปิดใจให้เขาแล้ว เหมือนคุณเปิดใจให้แล้วเขาก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกคุณสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่เขายังรอคอยคุณอยู่ มีในเรื่องของคำพูดที่บางครั้งอาจจะพูดให้กันและกัน รู้สึกน้อยใจเสียใจ คุณก็คิดวนไปในหัว คนรักของคุณเขากำลังทบทวนอยู่เช่นกันนะคะกำลังใช้เวลานี้นิ่งเงียบไปเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์2เหรียญอยากบอกอะไรค่ะ2เหรียญ Queen of Pentacles นะเขายังรักคุณนะคะแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆด้วย คนรักของคุณเขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณ คุณเป็น The One คุณเป็นหนึ่งเดียว คุณเป็นคนเดียวที่เขาต้องการจะสร้างครอบครัวด้วยค่ะ คุณไม่ใช่ตัวเลือก คุณไม่ใช่ทางเลือก แต่คุณคือ first priority นะคะ คือคนที่เขาตั้งใจไว้แล้วว่าเขาอยากจะวางแผน ลงเอยสร้างครอบครัวกับคุณ มีเป้าหมายแล้ว การรอคอยการสื่อสารพูดคุย หากตอนนี้มีการนิ่งๆเงียบๆกันไป แต่เขาก็รออยู่นะคะ อาจจะรอข้อความจากคุณหรือรอดูสถานการณ์ว่าจะเข้าหาคุณได้เมื่อไหร่ ถ้าหากในตอนนี้คุณไม่อยากจะคุยกับเขา อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว เหมือนเขาถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อให้ได้รับรู้หัวใจตัวเอง แต่ไม่ได้ถอยออกไปเพื่อจะเลิกกับคุณนะคะ เพราะไพ่ขยายมีแต่การตามง้อ การรอคอยนะคะ แล้วก็การรอคอย แล้วก็การวางแผน คนคนนี้เขายังไม่หมดหวังกับคุณนะคะ เขายังไม่สิ้นหวังกับคุณ ในขณะที่ชาวตุล คุณมาโฟกัสเรื่องการงาน การทำงานของคุณนั้นจะประสบผลสำเร็จค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่หน้าตาดี คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเซนส์ มีสัมผัสนะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยคือคนที่งดงามแล้วก็มีความสดใสร่าเริงในตัวเอง เป็นราชินีที่ทรงเสน่ห์ แล้วจิตวิญญาณของคุณก็มั่นคง ราชินีเหรียญ คุณเป็นคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง ในขณะที่เหตุผลก็อาจจะเป็นในเรื่องของนี่ก็ได้7ถ้วยนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนจริงจังกับคุณจนคุณคิดว่าเขาทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกแบบนั้นก็ได้นะคะเนี่ย7ถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ7ถ้วย5เหรียญ คนที่มีความขาดแคลนหรือคนที่รู้สึกด้อยค่าน้อยใจ คนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน5เหรียญ และ1ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง 9ไม้เท้า การปกป้องตัวเอง การสร้างขอบเขตพื้นที่ของตัวเอง เห็นถึงประเด็นแล้ว เห็นแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นปัญหาของคุณและเขา มีความฝันหลายอย่างที่คุณทั้งคู่เคยพูดคุยกัน มีหลายสิ่งที่คุณอยากจะทำด้วยกัน แต่ติดขัดในเรื่องของการเงินที่มีปัญหาค่ะ ไม่ใช่ว่าที่เงียบกันไป แล้วทำให้เปลี่ยนใจหรือว่าเงียบไปเพราะว่าเขาไม่รักคุณ คุณไม่รักเขาไม่ใช่เลย แต่เหมือนกับช่วงเวลานี้เนี่ย คนรักของคุณเขารู้สึกว่าหากเขายังดูแลคุณไม่ได้ เขาไม่อยากจะรบกวนคุณ ไม่อยากจะอยู่ในชีวิตคุณแบบเป็นภาระเป็นปัญหาให้กับคุณ มันเลยเป็นสถานการณ์ของเขาที่ปกป้องขอบเขตของตัวเองไว้ ไม่ให้คุณเข้าใกล้ในขณะที่เขายังตั้งตัวไม่ได้นะคะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะคะเนี่ย คุณเป็น number one เนี่ย เป็นหนึ่งไม้เท้าของเขาเลยค่ะ คุณคือคนที่เขาอยากจะรักษา คนที่เขาอยากจะปกป้องเอาไว้ แล้วความเงียบที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ที่จะไปสร้างชีวิต แล้วก็ทำความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ตอนนี้พลังงานคนรักของชาวตุลเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อย เบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ก้าวไม้เท้า มันเป็นการปกป้องพื้นที่ขอบเขตของตัวเองเพื่อให้ไม่เสียคุณไปมากกว่านี้ เพื่อให้คุณไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเขาไปมากกว่านี้นะคะ นะ คนคนนี้เนี่ย ในตอนนี้ยังมีการเงินที่เป็นวิกฤตอยู่นะคะ มีวิกฤตทางการเงินนะคะ King of Cup อยากบอกอะไรค่ะ ราชาถ้วย สี่ถ้วยเขารักคุณทั้งใจและหมดใจและไม่มองใครอีกเลย ไม่มีใครค่ะ คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์นะสี่ถ้วยกับ King of Cup เนี่ยนะคะ แต่เขาไม่ใช่คนง่ายนะคนคนนี้นะยิ่งมีไพ่ Hermit กับ Hierophant มาเป็นไพ่หลักไพ่ตัวตนนะ ถึงคนคนนี้จะเคยเจ็บมาก่อนในอดีตไพ่ Death นะคะ ถึงจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นต่างๆในชีวิตเขาแต่ตอนนี้เขาเปิดใจที่จะรักคุณ แล้วก็รักคุณคนเดียวด้วย หนึ่งถ้วยที่เขารอคอยอยู่ถ้วยที่ยังจับต้องไม่ได้ที่ลอยอยู่เหนืออากาศนี่แหละค่ะนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะมีใครมาเสนออะไรให้เขาเนี่ยอยู่ตรงหน้าถ้วยที่วางเรียงอยู่ตรงหน้าเขาไม่สนใจค่ะ เขารักแค่คุณคนเดียว King of Cup กับสี่ถ้วยเนี่ยเขามีแค่คุณนะคะ คุณไม่ใช่ช้อยจริงๆด้วย คุณไม่ใช่ตัวเลือกด้วย คุณเป็นหนึ่งเดียวของเขาอะ Devil ค่ะ ไพ่ของชาวมังกร คนคนนี้ลุ่มหลงคุณมากๆนะคะ เขาหมกมุ่นในเรื่องของคุณมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะชาวตุลนะคะ เนี่ย10ไม้เท้ามันหนักหน่วงมากเลยสำหรับเขาอะเหมือนเขาเก็บกั้นอารมณ์ส่วนลึกเอาไว้นะไม่อยากจะเปิดเผยออกมาเหมือนเป็นคนเก็บทรงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาคลั่งรักคุณเลยนะคะ Devil แล้วก็10ไม้เท้าอ่ะ คุณไปกับเขาทุกๆที่อยู่ในความคิดเขาอะค่ะ Strength อยากบอกอะไร Strength The Moon ไพ่ของชาวมีน เขาคิดถึงคุณแบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลย เขาชื่นชมคุณที่คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนยืนหยัดได้ด้วยตัวเองในขณะที่ตอนนี้เขายังมีปัญหาอยู่มากมายหลายสิ่งหลายอย่าง การงานก็มีปัญหา การเงินก็มีปัญหา ในขณะที่คุณทำงานหาเลี้ยงตัวเอง ดูแลตัวเองได้ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถพัฒนาได้ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่คู่ควรกับคุณ คนคนนี้เขามองว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ในขณะที่เขายังทำให้คุณภูมิใจไม่ได้ เลยเป็นพลังงานของการเงียบไปก่อน เขามีความกังวลใจนะคะเนี่ย The Moon อะ Justice ไพ่ของชาวตุลออกมาแล้วนะ อยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะคะ ไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของคำแนะนำหรือสิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหา Strength เนี่ยเขายังมั่นคงอยู่ที่คุณ แล้วก็กังวลใจคิดมากในเรื่องของคุณ อยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณ เขารู้นะคะ หากที่ผ่านมาคุณเคยช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะ เขารู้ในความดีของคุณ แล้วเขาอยากจะกลับมาตอบแทนคุณ เขาไม่อยากจะเอาเปรียบคุณนะ มันเหมือนกับว่าไพ่ Justice ที่ไม่อยู่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาเนี่ย ไพ่ความยุติธรรมเนี่ย นั่นแปลว่าคุณอาจจะถูกเอาเปรียบในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจน และอีกทั้งยังเอาเปรียบคุณด้วยนะคะนะ เป็นไปแบบนั้นเลยหนึ่งเหรียญเนี่ย คุณคือโอกาสที่ดี คุณคือคนที่ดี คนที่ใช่ คุณคือสิ่งล้ำค่าที่เข้ามาในชีวิตเขา มันเหมือนกับเขายังคว้าคุณมาไม่ได้นะ The Magician อยากบอกอะไรคะ The Magician คือการดูดวงด้วยก็ได้นะคะเนี่ยนะ The Magician นะพ่อมดนักเวทนะคะ เด็กถือดาบเขาส่องคุณนะส่องคุณหนักมากๆเลยจริงๆคนคนนี้แล้ว Hangman ด้วยสิแล้วก็มีเพียงคุณรอคอยเพียงคุณเขาเหมือนกับแขวนตัวเองเอาไว้เลยในสถานการณ์นี้น่ะ ไม่ทำอะไรในตอนนี้เงียบไปก็ส่องอย่างเดียวนะคะส่องคุณอย่างเดียวเลย10ถ้วยเขารักคุณ เขาอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ10เหรียญ10ถ้วยออกมาดูสิคะคนที่คุณหันหลังหนีเขามาคนที่คุณตัดจบจากเขามาอย่างแบบกระทันหัน เขายังรักคุณทั้งใจนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมีอนาคตมีครอบครัวด้วยกันเชื่อเลยว่าชาวตุลกับคนรักเนี่ยเคยคุยกันเรื่องสร้างครอบครัวในอนาคตเคยคุยเรื่องการมีบ้านการมีบุตรการอยู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายชีวิตน่ะ เขายังรอคอยทำให้ฝันนั้นเป็นจริงอยู่นะคะยังมีความฝันนั้นอยู่ยังไม่หมดหวังกับคุณน่ะ The Star อยากบอกอะไรชาวตุลค่ะ The Star โอ้โหพลังงานคนรักชาวตุลกังวลใจเครียดคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ Temperance ไพ่ของชาวธนูเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณเขาจะทำยังไงดีเนี่ยมีการขอพรด้วยนะ The Star นะคะการขอพรการอ้อนวอน ขอให้ได้กลับมาคืนดีกันขอให้ได้ปรับความเข้าใจกัน นะ หากอยู่ทางไกลนะคะเนี่ยสามไม้เท้าใช่ไหมแล้วมี Temperance จะมีการได้โยกย้ายได้เดินทางด้วยนะคะเขาอยากเดินทางอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา คนคนนี้ใช้ชีวิตแบบเครียดมากเลยนะคะ พื้นฐานเขาเลยเนี่ยตั้งแต่ก่อนจะเจอคุณน่ะเขามีตัวเลือกเยอะก็จริง แต่ในชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุขมากพอที่จะทำให้ทุกอย่างเติมเต็มได้น่ะ เหมือนเขาหาคนคุยไปเลยๆแบบนั้นนะคะเพราะสถานการณ์เนี้ยเขาไม่มีอารมณ์จะรักใครหรอกก่อนที่จะเจอคุณนี่ไพ่ในอดีตนะคะ นะคนคนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิตมีความสัมพันธ์อะไรก็ไม่ได้คิดจะจริงจังชัดเจนอะไรจนเมื่อมาเจอกับคุณเนี่ยจนถึงวันนี้ที่คุณตัดจบบอกเลิกเขาไป มันเหมือนกับความสุขเขาหายไปทั้งหมดเลยเขาเป็นคนเครียดนะคะ นะคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกับคนที่มีอายุมากๆนะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็เถอะนะคะเพราะว่าถ้าอิงจากไพ่ตัวตนแล้วเนี่ย นะเขาเป็นคนที่มีความคิดอย่างลึกซึ้งนะคะแล้วพอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ย มันคงจะเป็นอะไรที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยากนั่นแหละและการที่คุณอยู่ในชีวิตเขาอ่ะเหมือนคุณเป็นพรอันประเสริฐในชีวิตเขาเลย คุณเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกเขาจากคนที่เคยเครียดคิดมากกดดันชีวิตไม่มีความสุขกลับกลายเป็นเด็กถือไม้เท้า คนที่มี passion ที่จะใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งคุณทำให้เขาเห็น ถึงความรักที่มั่นคงหนักแน่น คุณทำให้เขามีความสุข มีความร่าเริงสดใสมีชีวิตชีวา The Tower อยากบอกอะไรคะ The Tower โอ้ The Sun ดูสิคะ สุดท้าย ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็จะสมหวังนะคะ คนคนนี้ไม่มีทางปล่อยคุณไป เด็กถือเหรียญ การขอความรัก การสารภาพรัก หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ และเจ็ดดาบ เนี่ยแหละ เขาเก็บซ่อนความรู้สึก คนคนนี้เนี่ยอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ว่าเขายังทำไม่ได้ในตอนนี้ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบเพิ่งพังลงไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ คนคนนี้กำลังคิดหาวิธีทาง แล้วส่องคุณนะส่องหนักมากจริงๆนะคะเนี่ย เก็บซ่อนความรู้สึกด้วย ไพ่ใต้สำรับ8เหรียญค่ะ ในตอนนี้หากชาวตุลกำลังหมกมุ่นอยู่กับการทำงานหาเงินก็ขอให้คุณโฟกัสในเรื่องนี้ไปนะคะ ก็ทำงานหนักไปอย่างเงียบๆ และให้ความสำเร็จเป็นเสียงให้กับคุณ คนรักของคุณเขาจะ take action แน่นอน แต่ว่าให้เขาไปหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน High Priestess แล้วไพ่เปิดเป็น Hierophant ไพ่จบเป็น High Priestess คุณดูสิ ความผูกพันกันระดับจิตวิญญาณ สี่เหรียญเขาหวงแหนคุณมากนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะ ถึงเขาจะไม่ค่อยแสดงออกถึงตอนนี้จะดูนิ่งๆเงียบๆกันไป แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วเขาก็อาจจะหวงคุณตั้งแต่แรกที่ได้รู้จักกันแล้วด้วยนะเนี่ย เพราะเป็นพลังงานของคนที่เขาดูคุณไม่ออก เขาเหมือนกับหลงเสน่ห์คุณนะคะยังบอกไม่ถูกเลย ลุ่มหลง แล้วเก็บซ่อนความรู้สึกได้ดีมากๆ คนคนนี้ มาดูกันว่าไพ่ Moon Oracle อยากบอกอะไรความรักความสัมพันธ์นี้ของชาวตุลค่ะ ถือวิสัยทัศน์ของคุณ Hold your vision หากตอนนี้ที่คุณทำอะไรอยู่ก็ขอให้คุณนั้นเดินตามเส้นทางที่ถูกต้องของคุณไป สิ่งที่คุณทำในตอนนี้น่ะถูกต้องแล้วนะคะ อาจจะถอยกันออกมาคนละก้าวนิ่งๆเงียบๆไปก่อนนะคะ จุดสุดยอดอันร้อนแรงกำลังใกล้เข้ามา และถวายตัวแด่พระเจ้า surrender to the divine นะคะ อย่างไรก็ต้องยอมจำนนต่อความสัมพันธ์นี้ หากคนคนนี้ได้ยอมรับใจตัวเอง เหมือนโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะต้องยอมจำนนนะคะ ยอมจำนนต่อโชคชะตา ถึงเวลาที่จะปล่อยความคิดลบๆออกไปแล้ว เรามาดูกันค่ะ ไพ่ Angel อยากแนะนำอะไรความรักความสัมพันธ์นี้ของชาวตุลค่ะ ไพ่ Angel อยากแนะนำอะไรคุณ สหภาพแห่งหัวใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจอธิบายได้ เพราะว่าผูกพันกันมากๆ ไพ่พระสังฆราชแล้วก็ราชินีพระจันทร์เนี่ย เป็นคนที่มีความเชื่อมโยงกันลึกซึ้งระดับจิตวิญญาณนะคะ การกระทำอันมีน้ำใจที่เรียบง่าย ความเมตตากรุณาทำให้คุณมีพลัง และนำความสุขมาสู่คนรอบข้าง ไพ่ใต้สำรับค่ะ รับด้วยความรักและความซาบซึ้งใจ การยอมรับอย่างเต็มใจเป็นวิธีการแสดงความรัก หลังจากนี้คุณจะเป็นผู้รับบ้างแล้ว ชาวตุลนะคะ ขอให้คุณเตรียมตัวรับสิ่งที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้คุณนะ หลังจากนี้ไปคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เพราะว่าไพ่ Death ออกมาในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไพ่จบเป็น The Sun นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนพลิกไปเลยพลิกเกมไปเลย คนคนนี้ยังรักคุณแล้วเขาก็ยังมีความหวังกับคุณ คนที่คุณคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ นี่แหละไพ่กำลังบอกว่าขอให้คุณเปิดใจนะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ สิ่งที่คู่ควรกับคุณและคนคนนี้เขายังมีความรักความผูกพันให้กับคุณอยู่นะคะ ถึงความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ได้เปิดเผยเพราะคุณสองคนเนี่ย คบหากันแบบที่ไม่ได้เอิกกระเลิกอะไร แต่เขาไม่ได้มีอะไรแอบซ่อนคุณนะคนคนนี้นะนะคะ มีแต่เรื่องปัญหาของชีวิตต่างๆ มากมายที่ทำให้เขาเครียดอยู่ตอนนี้ แล้วการที่คุณหันหลังออกจากเขามาเนี่ยค่ะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขานั้นจะต้อง พยายามให้มากขึ้นกับการที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในหนทางที่ประสบความสำเร็จเพื่อความมั่นคง หากเขาอยากจะลงเอยแต่งงานมีครอบครัวกับคุณ เขาจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สามารถดูแลคุณได้ นี่คือพลังงานของชาวตุลที่ขึ้นมานะคะ สถานการณ์ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวตุลที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าในคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ